อยากไปหาน้องแนะทะเลาะกันอีกละอีกละอีกละ จะเพิ่มเป็นสองชั่วโมงแล้วนะ ทะเลาะกันอีกเพิ่มเป็นสองชั่วโมง เพิ่มเป็นสองชั่วโมงแล้วนะถ้าตีกันอีกยังไม่ครบชั่วโมงเลย สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่บ๊อบน้องจูเนียร์นะคะดู ยังไม่ครบชั่วโมง พ่อยังไม่มาเลยห้ามเล่นด้วยกัน พ่อจ๋าออกคำสั่งมาแล้วว่า ยังไม่ครบชั่วโมงห้ามเล่นด้วยกัน เออจูฝืนคำสั่งพ่อจ๋านะเนี่ย จูแหกกฎอีกแล้ว พ่อจ๋าบอกว่ายังไง ยังไม่ครบชั่วโมงเลยไม่ต้องไม่ต้องมาทำหน้าเนียนเลย เวลาทะเลาะกันแล้วไม่เห็นทำหน้าอย่างนี้โอ้ย บอกแล้ว ดูใครแม่แม่ ยังไม่ครบชั่วโมงเลยเนี่ยจะปีนไปละ ไม่ได้เลย เด็กทะเลาะกันจะต้องโดนทำโทษทั้งพี่จูพี่หนาว ห้ามเล่นด้วยกันหนึ่งชั่วโมงพ่อจ๋าบอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องตีหน้าเศร้า ไม่ต้อง ไม่ต้องตีหน้าเศร้าเลยค่ะไม่ต้องหลับตามิบมิบเลย แม่แม่คงอนุญาตแล้วไม่ต้อง จะไปแม่จะไปหาน้อง จะไปหาน้อง พ่อไม่ให้ไปยังไม่ครบหนึ่งชั่วโมง อึแต่ ใครอึใครอึไม่เก็บอีกแล้วนี่ฮะ อึไม่เก็บอีกแล้ว ดูสิ ยังไม่ครบชั่วโมงจะปีนไปหาน้อง <laughs> เด็กโดนทำโทษ อันนี้ก็น่าน่า น่ายุ่ยเลยค่ะแม่แม่ เราจะไปละ เดี๋ยวจะฟ้องพ่อจ๋านะ ใคร ใครไม่ทำการกดตามกฎกติกาฟ้องพ่อจ๋าแน่ มาดูสิ คนนี้หรือเปล่าจะแหกกฎพ่อจ๋าดิคนนี้เหรอโอ้โห คนนี้แหละนี่คนนี้แหละ นน อยากไปหาน้องแนะทะเลาะกันอีกละอีกละอีกละ จะเพิ่มเป็นสองชั่วโมงแล้วนะ ทะเลาะกันอีกเพิ่มเป็นสองชั่วโมง เพิ่มเป็นสองชั่วโมงแล้วนะถ้าตีกันอีก จะตีกันอีกค่ะแม่แม่ดู อยากเล่นด้วยกันนะเล่นไปเล่นมาตีกัน พ่อก็ไม่ให้จูเข้าบ้านหนาวก็ไม่ให้ออกจากบ้านดูค่ะ เศร้า เศร้าเลย เศร้าเลย บอกแล้ว เวลาให้เล่นด้วยกันก็ตีกันไง ทีนี้ก็ไม่ต้องเล่นด้วยกัน เพิ่มเป็นสองชั่วโมง ดู ดูสิ จะทำยังไงทีนี้ โอ้โห ฉี่แตกอีกแล้วนนนนอยากไปหาน้อง เล่นไปเล่นมาทะเลาะกัน ก็ไม่ต้องเล่นด้วยกันเลยทีนี้ น้องอึแตกแล้วเห็นไหม น้องอึแตกแล้ว ดูสิอ้าอย่าไปจับลูก ว้ายเหม็นมือละ น้องอึไม่เก็บอีกแล้วเหรอ ทะเลาะกันดีจริงๆค่ะแม่แม่ขาดู อยากเข้าไปละ อยากจะเข้าบ้าน อยากจะเข้าบ้านแล้วอะ ทำไงทีนี้ โอ้ย ทะเลาะกันอย่างนี้แหละ โดนทำโทษต่อ เพิ่มเป็นสองชั่วโมง ทีนี้ ทั้งพี่หนาวทั้งพี่จู เวลาเล่นด้วยกันแล้วก็ตีกัน แล้วก็อยากเล่นด้วยกันนะคะแม่ดูดูมาอีกแล้ว นี่นี่ น้ำกินน้ำอยู่แล้วลูก ทะเลาะกันทำไมให้พี่ให้พี่จูเหรอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่ะให้พี่จู พี่จูมาลูกมา อ่ะให้พี่จูก่อน กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน จะได้อารมณ์ดี เหมือนหลอดดูดเลยนะคะแม่แม่กินน้ำ กินเยอะๆลูก อร่อยไหม หิวน้ำ กินน้ำอิ่มแล้วก็ตีกันอีก ทะเลาะกันอีก รอบนี้จะเพิ่มเป็นสองชั่วโมงนะ เข้าใจว่ารอบนี้ทะเลาะกันอีกเพิ่มเป็นสองชั่วโมงห้ามอยู่ด้วยกัน เข้าใจไหม โดยเฉพาะพี่หนาวนะคะแม่ พี่หนาวก็ใช่ย่อยนะ พี่จูก็ใช่ย่อย ไม่มีควานขำ พี่พี่ควานขำ ไม่เคยเห็นช้าง ขี้ดื้อเหรอ พี่ควานหนุ่ยไม่เคยเห็นช้างขี้ดื้อเหมือนจูเหรอ จูไม่ใช่ช้างดื้อนะ จูเป็นช้างสวย จูเป็นช้างสวยค่ะ พี่หนุ่ย อืม พี่หนุ่ยว่า อืม โอเค ใช่ไหมลูก กว่าหนูจะกินอิ่มนี่เปียกหมดละ <laughs> อ่ะกินเยอะๆ กินเยอะๆ เอาหลุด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 เร็วๆหน่อยนะไม่ไหลอีกละ อ่ะเปิดเปิดอาศัยละหยิบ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  หยิบแล้วลูก พอยัง <laughs> นะคะแม่แม่ ขี้ดื้อของเรา สำหรับคลิปนี้ แม่ควานและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพี่บ๊อบน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะลูก ให้ยายกินด้วย จูนี่เล่นน้ำแล้วนะ จูกินไปกินมาเล่นน้ำแล้ว เปียกหมดแล้วหมูเอ้ย ให้คุณยายด้วย คุณยายดูดสายยางไม่เป็นนะคะแม่ช้างโบราณ ใส่งวงเอา พี่ควานต้องถือใส่งวงให้ บ๊ายบายค่ะ